นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม สาธุชนที่ได้มาร่วม ในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง วันนี้บรรยากาศ สบายสบายนะครับมีร่มมีลม แต่ว่าเราก็อ่อนล้าในการเดินทาง จากที่เราได้ขึ้นเขา ผมตั้งชื่อว่า หุบเขาสมสาร เพราะว่าเรารู้สึกว่าจะสมสารจริงๆนะครับเดินลงล่องน้ำ ขึ้นเขา กว่าจะออกมาได้นะครับก็สมสาร หลายท่านก็ สะบักสะบอม เจ้าสำนัก พักกยาจกตกน้ำ เจ้าสำนักพักคุณลุนก็หมุนลงมาจากเขาก็มี อันนี้ก็ได้เรียนรู้นะครับ ได้ศึกษา คุยกับหลวงพ่อพระครูท่านบอกว่าเดินมาบางทีมันก็ได้พิจารณา การพิจารณาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ คือไม่ให้เราทุกข์เปล่า ไม่ให้เราลำบากเปล่าๆเรามาเพื่อศึกษา การพิจารณา เป็นทางที่จะให้เกิดปัญญาอย่างหนึ่ง เราเดินมาก็ดูลมหายใจไปด้วยโดยเฉพาะช่วงเหนื่อยๆนี่ โอ้โหเห็นลมชัดมาก ให้ท่านเป็นท่านเป่าไปเลยเป่าปาก เดินมาด้วยก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกแรงๆจะเรียกว่าได้ฝึกอานาปานสติ ถ้าพูดแบบหนังจีนหน่อยก็จะเรียกว่าฝึกลมปราณ ในการฝึกวิทยายุทธเพื่อที่จะให้สำเร็จฝ่ามืออรหันต์ โอ้ เดี๋ยวจะไปยาวกลับมาไม่ทัน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ได้ฝึกนะครับได้อดได้ทน ฝึกทั้งสติ เดินออกมาตามคลองน้ำลำน้ำมีน้ำบ้างไม่มีบ้าง แต่ว่าหินนี่เต็มไปหมด ทั้งร้อนที่มันถูกแดดแผดเผา เดินไปบางครั้งก็เหมือนกับเหยียบถ่านไฟอะต้องรีบก้าวต้องรีบเดิน ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ ผ่านมาก็ต้องมาขึ้นเขาอีกทีนี้ต้องใช้กำลังต้องใช้สติ จะเดินยังไงจะเหยียบยังไง โดยเฉพาะช่วงที่ก่อนจะถึงเนี่ยมันโอ้โห ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนจะว่าสุดๆมันก็สุด จริงๆมัน มองแล้วแทบไม่อยากจะเดินอยากจะนั่งลงกับที่ แล้วก็ร้องไห้ คือมันไม่รู้จะใช้คำพูดไหน พื้นที่เต็มไปด้วยหินที่คม ความรู้สึกที่เราต้องเหยียบย่ำเส้นทางที่ยังไม่ถึง ความทรมานทางจิตใจเนี่ยมัน บางทีมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ หน้าก็ยิ้มนะ เท้าก็เจ็บ น้ำตาก็จะไหล ถ้าร้องไห้ได้เนี่ยคงร้องไห้ไปแล้วล่ะ ดีว่า ยังมีสติ อายพระ อายโยม ถ้าจะร้องไห้เดี๋ยวจะหาว่า เราเป็นคนอ่อนแอ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ยังแบบชื่นชมนะ เวลาพระภิกษุสงฆ์ประพฤติปฏิบัติ ถูกกิเลสตัณหา หรือว่าถูกความทุกข์มันทรมาน ถึงแม้เธอจะ หน้านองด้วยน้ำตา แต่ว่าเธอก็ยังอดทน เธอก็ยังยอมที่จะ ต่อสู้ฝึกฝนอดทน อันนี้พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญ ว่าถึงแม้ว่าเราจะหน้านองด้วยน้ำตา แต่เรายังรักษาพรหมจรรย์นี้ไว้ รักษาการฝึกการหัดรักษาการปฏิบัตินี้ไว้ ช่วงเวลาที่เราผ่านความทุกข์มาได้นี่ มันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่เราได้ความรู้สึกแบบเหมือนเราหลุดพ้น ถึงเราจะไม่ได้หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ แต่เราก็หลุดพ้นจากความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งความทุกข์บางอย่างนี่มันเป็นธรรมชาติ ความทุกข์บางอย่างเป็นการฝึกฝนเป็นการทดสอบ เพราะว่าความทุกข์ที่มันจะยิ่งกว่านี้ ที่เราจะต้องเจ็บกว่านี้ ที่เราจะต้องปวดกว่านี้ ผมไปเยี่ยมโยมคนหนึ่งแกเป็นโรค เกี่ยวกับกระดูกเนี่ยมันปวด กระดูกเราก็มีอยู่ทั่วร่างกายเนี่ย มันเหมือนเป็นมะเร็งกระดูกหรือว่ามีอะไรเข้าไปข้างในที่มันทำให้ปวด แกขยับนิดเดียวมันก็ปวดแล้วครับผม ไม่รู้จะนั่งท่าไหนไม่รู้จะนอนยังไงมันปวด ไม่มีช่องว่างของความแบบไม่ปวด คือมันปวดแบบ แทบจะแบบว่า มันเหมือนอยู่ทุกลมหายใจอะ เห็นแกนั่งแล้วแกก็ร้องบอก พอพลิกข้างหนึ่ง คือบางคนเนี่ยมัน ปวดมันยิ่งกว่าปวดนะ หลายท่านที่เป็นโรคร้ายแรงหลายคนที่ปวดจนต้องฉีดมอร์ฟีนต้องฉีดยา ต้องกินยาแก้ปวด คือมันปวดมาก เวลามันปวดเนี่ยบางทีมัน ไม่ใช่แค่ว่าเราเหยียบหินเราก็ ยกเท้าขึ้นมันก็หาย หาที่วางเท้า มันร้อนก็หาที่หลบ เราปวดอยู่แค่วันหนึ่งผ่านมาเราก็หายเราไม่ได้ไปเหยียบอีกหรือว่าจะเหยียบอีก เราก็หาที่บรรเทาได้ แต่ว่าปวดบางอย่างที่เกิดจากโรคจากภัยเนี่ยแม้แต่ผมนี่ก็เคยนะครับ ช่วงที่ผมเป็นลิ่มเลือดมันเดินไม่ได้ ยืนไม่ได้ เดินแค่ไปศาลาไม่กี่ร้อยเมตรนี่ผมต้องนั่งลงกับที่มันปวด เวลามันปวดมากๆนอนก็ปวดนั่งก็ปวดกินยาแล้วก็ยังปวด พอรู้สึกที่มันปวดเนี่ยมันโอ้ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าชีวิตเนี่ยมันมีทุกข์จริงๆนะ ร่างกายเนี่ยมันเป็นรังของโรค ร่างกายเราต้องได้รับความทุกข์ เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ความไม่เที่ยงความทุกข์ แล้วเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ฉะนั้นที่พวกเรามาทุกข์เนี่ยอย่าให้มันทุกข์เปล่าอย่าให้มันเหนื่อยเปล่า เราจะต้องฝึกให้เราได้ประโยชน์จากความทุกข์ ในการฝึกสติ พิจารณาที่ผมเคยพูดว่าบางครั้งมันทุกข์มาก เคยเตะตะปูตีน เท้าแตกมันเจ็บมันปวดเหยียบลงมันก็ปวด พอเราพิจารณาแล้วเราก็มีสติกำหนด ดูลมหายใจ สติจดจ่ออยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกพอถึงช่วงหนึ่งสติเรามันติดกับลม ความรู้สึกที่เราไปเสพเวทนาหรือเวทนาที่มันอยู่ในความรู้สึกเรามันลดไป สติที่เราอยู่กับลมหายใจมันเหมือนยกจิตเราออกมา จากความเจ็บปวดถึงจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันบรรเทา พอเราเดินไปที่ว่าเราปวดเราเจ็บมากๆมันกลับเบามันกลับมีความรู้สึกสบาย เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่ใช่บรรลุเป็นพระอรหันต์พระอริยะนะไม่อยากให้ท่านคิดอย่างนั้น แต่ให้เราได้มองเห็นว่า ถ้าเราฝึกสติดีๆเดินไปดูลมหายใจก็ดีพิจารณาองค์ ภาวนาก็ดี ถ้าสติเรากับองค์ภาวนามันต่อเนื่อง สามารถที่จะแยก ถ้าพูดแบบภาษากรรมฐาน ที่เขาเรียกว่าแยกกายแยกจิตแยกความรู้สึกออกจากเวทนา คือร่างกายมันจะปวดก็ปวดไป บางคนที่สามารถแยกด้วยสมาธิที่ระดับอัปปนาสมาธิที่เป็นเอกคตา สามารถที่จะเข้าไปอยู่ข้างใน โดยที่ไม่รับรู้เวทนาอันนั้นคือระดับหนึ่ง แต่ว่าระดับที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็คือสมาธิ จะเรียกว่าระดับอุปจาระก็ได้หรือคณิกะก็ได้ พอเราจะไปนั่งสมาธิให้มันเป็นเอกคตาอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปไหนมาไหนมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าชีวิตของเรายังต้อง ทำหน้าที่ โยมก็ทำหน้าที่ของโยมดำเนินชีวิต ในการเป็นอยู่ในความเป็นฆราวาสในการดำเนินชีวิตค้าขายก็ดีทำมาหากินก็ดี พวกเราเป็นพระ เราก็มีหน้าที่ของพระ ทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิบิณฑบาต หรือว่าไปโปรดญาติโปรดโยมหรือว่าไปกิจธุระ ฉะนั้นการที่เรามีสติก็ดี หรือว่ามีสมาธิในระดับอุปจารสมาธินี้ เราก็สามารถเอามาใช้ สมาธิที่ไม่มาก สมาธิที่ไม่น้อย สามารถประคองจิตใจเราเนี่ย ให้สามารถที่จะ มีกำลังในการรองรับความทุกข์ และมีกำลังในการที่จะให้เราได้พิจารณา เพื่อให้สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในสิ่งที่เรารับรู้ ว่าอะไรที่เราจะต้องละ อะไรที่เราจะต้องสร้างอะไรที่เราจะต้อง ทำให้มันเกิดความเจริญ ในสิ่งที่มันมีคุณมีค่าอะไรที่เราต้องปล่อยต้องวาง ที่เราไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือให้เรามีปัญญา ในการที่จะให้เราสามารถเอาไปละความชั่ว หรือว่าเอาไปแก้ปัญหา เอาไปทำให้เกิดประโยชน์ ทำให้เราสามารถปลอดภัย ที่สุดก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยดับทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้ นั่นแหละคือที่สุด ที่สุดที่เราจะต้อง เอาสิ่งเหล่านี้ทำสิ่งเหล่านี้ ให้มันเกิดขึ้น จนสามารถที่จะไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายผ่านความทุกข์มานะ อย่าให้มันทุกข์เปล่าอย่าให้มันทรมานเปล่า ให้เราได้เรียนรู้ทุกข์ศึกษาทุกข์ ยังมีความทุกข์ที่ยิ่งกว่านี้ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเราจะทุกข์อะไร ในการที่เราต้องแก่ต้องเฒ่าสังขารร่างกาย บางคนบางท่านที่เป็นโรคเป็นภัยบางทีนอนปวดทรมาน ไม่ว่าจะปวดอะไรล่ะ ตามที่โรคภัยมันเกิดขึ้น เราอาจจะยังไม่เป็น และก็ไม่อยากให้พวกเราเป็นแต่ถ้ามันเป็นทีนี้ เราจะสามารถมีสติหรือว่าทำให้เกิดสมาธิในการที่จะยกจิตแยกจิต ออกจากเวทนา สามารถที่จะรักษาจิตในวาระสุดท้าย หรือว่าในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ให้เราสามารถมีสติ ยกจิตของเราออกจากความเศร้าหมองเวลาเราผัสสะ ที่เราเห็นก็ดีเราได้ยินก็ดี รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ อะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าเราได้ฝึกนะ เราฝึกเราหัดเราปฏิบัติเราก็จะได้เอาไปใช้ในการรักษาจิตของตนเอง ไม่ให้จิตตนเองตกล่วงไปสู่ความทุกข์ ความเศร้าหมอง หรือว่าตกต่ำไปสู่อบาย สามารถยกจิตตนเองให้มันสูงขึ้นภูมิใจ ในความดีที่เราทำ ในการเป็นอยู่ที่มีคุณค่า แล้วเราก็ทำยังไงจะให้เกิดสติเกิดปัญญาที่จะนำพาไปสู่การปฏิบัติให้เราสามารถที่จะปลอดภัยห่างไกลจากความชั่ว ห่างไกลจากความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้น ให้มันทุเลาเบาบางและให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตจากใจของพวกเรา เรื่องว่าเราจะไปสู่มรรคสู่ผลสู่นิพพานภพหน้าชาติหน้าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสำคัญที่สุด ให้เราสามารถมีสติระลึกรู้ อะไรที่มันควรละอะไรที่มันควรปล่อยควรวาง ความโลภที่มันเกิน ที่มันเป็นโทษความโกรธที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ ความหลงที่มันทำให้เราแบบยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราสามารถที่จะละความโลภความโกรธความหลงในจิตในใจเราให้ได้มากที่สุด นิพพานในวันข้างหน้าท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถ้าท่านสามารถลดละสิ่งเหล่านี้ได้ในปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นมรรคผลนิพพาน ก็จะค่อยๆตามมาตามกำลังอินทรีย์บารมีในการภาคเพียรในการฝึกฝนในการที่จะให้เพิ่มพูน ให้เกิดความเจริญในการดำเนินชีวิตด้วยบุญคือความดี ในการดำเนินชีวิตด้วยธรรม คือความเข้าใจ คือสติคือปัญญาที่จะนำพาพวกเราทั้งหลายให้สามารถที่จะเดินทางให้เกิดความสุขด้วยความดี เดินทางให้ห่างไกลจากความทุกข์ด้วยธรรม ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า ทุกรูปทุกองค์ ที่พวกเราได้ร่วมสุขร่วมทุกข์ ดูแลซึ่งกันและกันในการเดินทาง ความรู้สึกที่มัน จะเรียกว่าทุกข์ก็ทุกข์นะครับลำบากก็ลำบากเหนื่อยก็เหนื่อยแต่เราก็ยังได้อะไรที่มีคุณค่าที่ซ่อนอยู่ ทั้งความอดทนทั้งความเข้มแข็ง ความห่วงใยความสมัครสมานสามัคคีความมีน้ำจิตน้ำใจสิ่งเหล่านี้จะเห็นได้ตอนที่เราทุกข์มากๆนี่แหละตอนที่เราลำบากมากๆถ้าเราสามารถที่จะ ได้สิ่งเหล่านี้แสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้นั่นแหละคือผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติที่มีคุณค่าอีกอย่างหนึ่ง ขออนุโมทนากับคุณแม่ดร.แม่ชีทัศพรวชิรบำเพ็ญคณะบ้านเพชรบำเพ็ญ ญาติธรรมส้มตำคกแตก กลุ่มญาติโยมทุกท่านทุกกลุ่มที่อยู่ที่นี่ก็ดี ที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มาดูแลติดตามแต่หลายท่านก็เหมือนได้มา คอยติดตามสอบถามให้กำลังใจ หรือว่าโอนปัจจัยมาทำบุญในส่วนต่างๆ ก็ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ขอให้ท่านเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรม ในการที่จะเอาธรรมะไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้สามารถที่จะลดละสิ่งที่ไม่ดีไม่งามสามารถที่จะทำชีวิตให้มีคุณมีค่าให้มีประโยชน์ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดในขณะที่เรามีชีวิตก่อนที่เราจะไม่มีชีวิตขอความเจริญงอกงาม ในพระธรรมวินัยในพระศาสนาในคุณงามความดีจงบังเกิดมีแก่เราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ขออนุโมทนากับตลาดน้ำกวางโจวเพชรบุรีนะครับ ที่เมื่อเช้าผมบอกว่าเราลงจากหุบเขาสมสาร แล้วก็จะไปที่กวางโจว ไม่ใช่พูดเล่นนะครับเนี่ยอยู่แถวนี้จริงๆนะครับ จะมาร่วมทำบุญด้วย ลากาคุณแม่ของคณะลูกหลานคุณปู่นิกวินเตอร์ คุณพ่ออนันต์วีณกุล ขอทำบุญกับคณะธุดงค์ 10,000 บาทนะครับ สาธุขอบุญนี้จงส่งถึงคุณปู่นิกวินเตอร์ ลากาคุณพ่ออนันต์วีณกุล อายุ 85 ปีป่วยมานานแล้วนะครับก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล บุญรักษาใจ บุญรักษากายให้สุขภาพบรรเทาจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมกรวดน้ำรับพรนะ ขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ญาติโยมตั้งจิตอธิษฐาน ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ภิติโย ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีเตคายุโก ธนสีเลสเนจังวุตาปจายโน ทารโรธรรมาวันตันติอายุวัน สุขัง ภาลังอยัญจะโคทากินา นาสังคัมหิสุปฏิติตาเทกราช หิตายาสถานโส ปกาปฏิโส ติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตา ชาจักตาหุราราภารัญจะภิก นัมมโนปฏินางโตมเหหิปุญญังปสุตัง เตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพ วัตตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุ ภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพ วัตตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุ ภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพ วัตตาสัพพ คา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต